นี้ครับ วันนี้เราเรียกวันแห่ง Power of N N Innovation กับ Nation นี่มีอะไรเหมือนกันอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ มีตัว N Innovation มี N 3 ตัว Nation นี่มี N 2 ตัว N หน้า N หลัง เพราะแปลว่าเป็นที่ถ่ายทอด Innovation โดยเฉพาะในแวดวง Media ของประเทศไทย วันนี้จะมาบอกครับว่าปีหน้าเครือ Nation เตรียม N ที่มีพลังมหาศาล ตั้งแต่ปัจจุบันที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ไปจนถึงยุคดิจิทัล และการก่อเกิดของพลังสื่อปราการหลักที่เป็นสิ่งพิมพ์บวกกับดิจิทัลนั้น จะเสริมให้คนอ่านคนดูทีวี คนฟัง คนติดตามแอป คนที่ใช้ third screen จอที่ 1 คือทีวี จอที่ 2 คือคอมพิวเตอร์ และบัดนี้ the third screen กำลังจะมาพิสูจน์พลังว่าสื่อสิ่งพิมพ์ของ Nation จะก้าวไปสู่พลังอนาคต และนำพลังอนาคตมาเสริมสิ่งที่เป็นปราการหลักอย่างไรบ้าง Innovation Nation เป็นเรื่องเดียวกันครับ เพราะว่า DNA ของ Nation นั้นมีตัว N เป็นตัวหลักที่ยืนยันว่ามี N แรกคือ novelty ความใหม่ ความเอี่ยมอ่องตลอดเวลา ตามมาด้วย N ที่สอง nimbleness ความคล่องแคล่วปราดเปรียว เหมือนกับเป็นม้าหนุ่มที่สามารถจะวิ่งด้วยความเร็ว ทันเหตุการณ์ตลอดเวลา กับ N ที่สามเป็น N แห่งความเท่ เจาะเข้าไปในจุดที่สำคัญ niche เรารู้ครับว่าตรงไหนเป็นจุดสำคัญที่สุด เราลงไปที่นั่น ทันเหตุการณ์และทันต่อความต้องการของคนปัจจุบัน N สำหรับเราคือ N ที่ non stop thinking ไม่เคยหยุดที่จะคิดเพื่อ N ตัวต่อไปคือ the next big thing สำหรับเราคือ N 5 ตัวที่เมื่อสักครู่ท่านเห็นเต้นรำได้ N ของเรานี่เต้นได้และมีชีวิตชีวา เหมือนกับกังนัมแดนซ์ที่ตอนนี้มีคนดูอยู่ใน YouTube ถึง 800 กว่าล้าน เป็น YouTube คลิปที่สร้างประวัติศาสตร์ ฉันใดฉันนั้นครับ พลัง N ของ Nation นั้นคือการเอาสื่อปัจจุบัน สื่อคลาสสิก สื่อสิ่งพิมพ์คลาสสิก เช่นการเต้นรำซึ่งมีมาแล้วเป็นล้านล้านปี ผสมผสานกับการที่สามารถไปสู่ YouTube ไปสู่โลกสมัยใหม่ที่ผู้คนสามารถเข้ามาสัมผัสแตะต้องและเต้นตามไปได้ด้วย